สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เกินเป็นประจำทุกวันเสาร์นะ กับการวิเคราะห์ก่อนเกมเกร็ดสถิติทุกสิ่งทุกอย่างรวมไว้ในที่นี้แล้วกับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะมาเจอกันแบบนี้ทุกสุดสัปดาห์นะกับบิ๊กแมตช์คู่ใหญ่ๆในแต่ละลีกกันแล้วกันเนาะวันนี้นี่สำคัญมากนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยที่มีอายุเก่าแก่ยาวนานกว่า 150 ปีอย่าง FA คัพของอังกฤษอ่ะวันนี้นะ 4 ทุ่ม 45 นาทีหรือว่า 22 นาฬิกา 45 นาทีที่เวมบลี เชลซีทหารอากาศขาดรักนะจ๊ะจะพบกับคู่ชิงคาราบาวครับที่ดวลกันมาแล้วแล้วตอนนั้นนี่โอ้โหเสมอกันในเวลาแล้วก็ไปต่อเวลาไปดวลจุดโทษกันยิงกัน 11-10 อ่ะนะเกมนั้นอย่างอภิมหมามหามนั่นหน่อยตัวอะไรกันผม ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะลุ้น 4 แชมป์พรีเมียร์ลีกอาจจะยากนิดนึงแต่ณวันนี้คืนนี้อาจจะเป็น double แชมป์ก็ได้ส่วนเชลซีก็มีลุ้นที่จะเป็นแชมป์แรกของฤดูกาลนี้เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกนี้ก็ติด top four ไปส่วนถ้วยอื่นก็ bye bye กันไปหมดแล้วเนาะเอามาดูกันหน่อยก็แล้วกันนะว่ามนต์ขลังของ FA ครับก่อนหน้านี้เป็นมาอย่างไรกันบ้างเนาะคู่นี้เนี่ยนะเจ๊ดำไปดูสถิติไปค้นมาให้พวกแกเนี่ยนะเคยเจอกันมาแล้วเว้ยในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล FA ครับนี่แหละปี 2012 ตอนนั้นเชลซีในมือของโรเบโต ดิมาเตโอเนี่ยเอาชนะลิเวอร์พูลในมือของเซอร์เคนนี่ดักลิชไปได้2-1นะจ๊ะเป็นประตูของรามิเรสแล้วก็ดิเดียดร็อกบาส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยตีไข่แตกจากอดี้แคโรนั่นเองแต่ไม่ทันแพ้ไป 1-2 ก็เป็นแชมป์ของเชลซีไปในครั้งนั้นนะซึ่งแชมป์ครั้งล่าสุดของเชลซีเนี่ยนะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 เกมนั้นนี่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโชเซ่มูรินโญ่ไปได้1-0นั่นเองนะจ๊ะส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยนะย้อนไปนู่นเลยปี 2006 เลยเกมนั้นเนี่ยเสมอกับเวสต์แฮมในเวลา 3-3 หมายถึงว่า 120 นาทีนะโดนจุดโทษลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้นะนั่นทำให้ตอนนี้เนี่ยนะสถิติการคว้าแชมป์เนี่ยเชลซีดีกว่าลิเวอร์พูลเล็กๆเชลซีตอนนี้กดไปทั้งสิ้น 8 ครั้งแล้วกับเอฟเอคัพนะจ๊ะส่วนหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยนะเป็นแชมป์ไปทั้งหมด 7 ครั้งอ้าวนั่นก็คือเกร็ดสถิติต่างๆนานาที่จะนำหามาให้นะกับทั้ง 2 ทีมใน FA คัพนั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูฟอร์มย้อนหลังกันนิดนึงนะพวกแกนะเชลซีนะ 5 เกมล่าสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นั่นเองนะจ๊ะเกมล่าสุดเนี่ยนะก็บุกไปถล่มลีดส์ยูไนเต็ดได้ 3-0 ที่เอลันโรดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะส่วนหงแดงลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครไว้ 5 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกชนะแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ดตำนานหงได้ 2-1 นะทีนี้มาดู head to head กันนิดนึงก็แล้วกันเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันไว้พวกแกนั่นคือฟุตบอลพี่น้องครับคาราบาวครับของพี่แอดนั่นเองนะจ๊ะก็เสมอกันในเวลา 0-0 แล้วก็ดวลจุดโทษลิเวอร์พูลชนะไป 11-10 นะเหมือนที่ดำบอกไปนะส่วนในฤดูกาลนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้เจอกันมา 2 นัดนะที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเสมอเชลซี 1-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ดูสิสูสีดูดีจูจีหมูหมีคู่ขี้กันขนาดนี้เลยอ่ะอ้าวนั่นก็คือพวกสถิติตัวเลขต่างๆนานาเจ๊ดำเอามาฝากกันนะจ๊ะทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมกันบ้างกันละกันไปกันที่เชลซีโอ้โหก่อนเกมมันดันมีข่าวว่าเอเย่นของโรเมลูลูกากูอย่างเฟเดริโก ปาสตอเรโรเนี่ยโพสต์ IG โพสต์ในโซเชียลบอกว่ามีแผนจะคุยกับเจ้าของใหม่ของเชลซีว่าจะเอายังไงกับอนาคตของโรเมลูลูกากูนั่นเองแล้วเสือกปล่อยข่าวออกมาก่อนนัดชิงเอฟเอคัพแค่ไม่ถึง24ชั่วโมงอ่ะโอ้โหเล่นเอาลูกากูก็เต้นเลยโทมัสทูเคิลก็เต้นลูกากูต้องแก้ตัวเพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เมื่อหลายเดือนก่อนนะที่บอกว่ายังรักอินเตอร์มิลานอยากจะกลับไปเป็นผู้เล่นอินเตอร์มิลานตอนนั้นก็โดนปรับเงินโดนแบนโดนแฟนด่าเละเทะล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ใน IG Story เลยบอกว่าตู้เองเนี่ยนะจะไม่ปล่อยให้ใครมาพูดแทนตู้อีกแล้วนะตู้เงียบมาโดยตลอดตู้มุ่งมั่นมาโดยตลอดในการช่วยทีมให้จบซีซั่นนี้แบบ perfect ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นถ้าใครก็ตามนะที่จะพูดถึงตู้เนี่ยนะและกับเชลซีเนี่ยถ้าไม่ใช่ตู้พูดแปลว่าไม่เกี่ยวกับตู้นะเว้ยคือแบบทิ้งเลยอะเอเย่นไม่น่าหาเรื่องให้พี่ตู้แบบนี้เลยนะก็ต้องรอดูแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเป็นวันเกิดของบิ๊กตู้ด้วยอายุครบ 29 ปีนะแต่ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นก็เขาเรียกอะไรลุ่มๆดอนๆอ่ะไม่สม่ำเสมอนะสำหรับโรเมลูลูกากูกับเชลซีนะทีนี้มาดูที่โทมัสทูเคิลกุนซือของทหารอากาศขาดรักกันบ้างกันแล้วกันนะเจ้าตัวบอกเลยจะไม่ยอมเลยนะให้สถานการณ์ของลูกากูเนี่ยมาทำให้เชลซีเสียสมาธิในนัดชิงชนะเลิศคืนนี้นะก็ทูเคิลก็ตอบแบบจิกกัดไปยังไอ้ปาสโตเรโรนะเอเย่นของลูกากูเขาบอกแบบนี้ว่าเคิลบอกเลยนะว่าเอเย่นลูกากูเนี่ยจะคุยกับเจ้าของทีมใช่ไหมอ่ะก็ไม่แน่นะก็เขาอาจจะวางแผนคุยกับเจ้าของทีมไม่ได้วางแผนคุยกับเคิลก็โอเคมันก็ยุติธรรมดีแต่รอดูแล้วกันนะว่าไอ้หมอนั่นน่ะจะได้เจอเจ้าของทีมใหม่หรือเปล่ามันเป็นสิทธิ์ของใครของมันเราทุกคนมีสิทธิ์หมดแหละในการจะพูดจาอะไรแต่ต้องประเมินสถานการณ์ด้วยและต้องดูด้วยว่าแผนที่ทีมวางไว้มันคืออะไรยังไงบางทีฟุตบอลมันเป็นแบบนี้มีเรื่องมาไขว้เขวมาดึงความสนใจไปจากเกมนัดชิงชนะเลิศและเกมนี้คือเกมใหญ่เคิลไม่อยากให้มันมีปัญหาแบบนี้แต่นั่นแหละเคิลและทีมงานไม่มีใครที่จะไขว้เขวไปจากนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพแน่นอนอ่ะก็ตามนี้นะก็ฟาดให้สักดอกหนึ่งนะจ๊ะทีนี้มาดูทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างเตียโก้คันทาร่านะเกมล่าสุดที่เจอกันในคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศเจ้าตัวเจ็บตอนวอร์มเจ็บ hamstring ก็เลยทำให้ไม่ได้ลงสนามมีภาพที่เจ้าตัวนั่งร้องไห้ข้างสนามมีเพื่อนมาปลอบเนี่ยก็น่าสงสารล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนี้บอกว่าจะพยายามไม่ตื่นเต้นแล้วก็พยายามไม่แบบตกอะไรตกกระจายเกินไปเดี๋ยวอาการบาดเจ็บจะกำเริบนู่นนี่นั่นนะโดยเตียโก้แบบนี้ว่าโก้บอกเลยนะว่าโอ้พวกเราทุกคนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสู้กันอย่างหนักเลยเพื่อมาถึงในวันนี้เพื่อมาถึงเกมนัดชิงชนะเลิศแต่เกมตอนคาราบาวคัพเนี่ยโก้แม่งโชคร้ายมากเลยก่อนหน้านั้นโก้มีอาการเจ็บหลังแล้วมันก็ลุกลามลุกลามลุกลามลุกหัวหมากลุกพัฒนาการเฮ้คนละลุกแล้วคนละลามนั่นแหละสุดท้ายโก้ไปเจ็บ hamstring แล้วโก้ก็ผิดหวังมากแต่ว่านั่นแหละเราก็ใจเย็นนิ่งลงพอเราหายเจ็บกลับมานี่คือรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งที่โก้จะได้ลงสนามและโก้จะพยายามทำให้ดีที่สุดเกมนั้นทีมชนะโก้ก็มีความสุขแต่นั่นแหละโก้อยากจะลงสนามในนัดชิงชนะเลิศ มากกว่าก็รอดูนะว่าจะฟอร์มเป็นยังไงสำหรับเตียโก้คันตาร่านะอ้าวนั่นก็คือบทสัมภาษณ์เกร็ดต่างๆทีนี้มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างก็แล้วกันนะไปที่ผู้ตัดสินก่อนก็แล้วกันเกมวันนี้เป็นเครกพอลสันผู้ตัดสินสุดหล่อนั่นเองนะจ๊ะเจ๊ดำชอบชอบคนนี้เป่าดีนะส่วนเชลซีวันนี้ของโทมัสทูเคิล 3-4-2-1 ประตูเป็นเอโรเมนดี้เนาะแนวรับมีเซซ่า ซูโรต้าเนาะเตโกซิลวาอันโตนิโอรูดิเกอร์วิงแบ็กขวานี่ก็คือกองหน้าที่เล่นวิงแบ็กได้นิดหน่อยอย่างริสเจมทางซ้ายก็เช่นกันกองหน้าตัวรุกที่เล่นวิงแบ็กซ้ายได้นิดหน่อยอย่างมาร์กอส อลอนโซคู่มิดฟิลด์เช็คความฟิตนะมาโตโควาซิชกับเอ็นโกโลกองเต้ที่มีการบาดเจ็บรบกวนนะจ๊ะถ้าไม่พร้อมก็จะเป็นจอจินโยจอจิงโจเล่นกับลูเบนรอบตัชชีกนั่นเองนะจ๊ะตัวรุก2คนเป็นเมสันเมาส์กับคริสเตียนพูลิซิชกับตันอเมริกาที่ไม่ได้มาพร้อมโล่นะจ๊ะส่วนหน้าเป้านะถ้าไม่ใช่โรเมลูลูกากูก็จะเป็นคายฮาแวร์ตซ์นั่นเองนั่นคือลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะส่วนหงแดงลิเวอร์พูลนะจ๊ะ 4-3-3 ประตูอลิสซงเบเกอร์แนวรับก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเทรนต์เออร์เซอร์โนแอนดูโรเบอร์สันทางกว้างเนาะคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเชลมาติปกับเวอร์จิลฟันไดบิ๊กเวิร์สนั่นเองนะจ๊ะกองกลางไม่มีฟาบินโยที่บาดเจ็บนั่นเองนะก็จะใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันกับทีมเล่นเป็นตัวรับขนาบข้างด้วยนาบีเกต้าและเจโกอาคันทาร่านะ3ตัวรุกนี่พลังใบล้วนๆลุยส์ดิอาสซาดิโอมาเน่และโมซาลายักษ์หน้านะจ๊ะนายจ๋าเอาตามนี้นะความน่าจะเป็นของเกมนะเจ๊ดำมองว่าคู่นี้เนี่ยมันสูสีมาก3นัดที่เจอกันในซีซั่นนี้เสมอทั้งสิ้นเลยใน90นาทีนะต้องไปดวลจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับอย่างที่บอกไปเพราะนั้นวันนี้สูสีมากๆและเกมเนี่ยนะลิเวอร์พูลลุ้นดับเบิลแชมป์อาจจะมีกดดันหรือเปล่าไม่รู้ส่วนเชลซีลุ้นแชมป์เอฟเอคัพก็ใส่กันเต็มที่เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกแต่เจ๊ดำมองว่าไม่น่าจะหาผู้ชนะได้ใน90นาทีนะโอกาสเสมอกันและต่อเวลายืดเยื้อหรืออาจจะถึงจุดโทษมีสูงเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะใน90นาทีเชลซีกับลิเวอร์พูลเสมอกันไป1-1นะแต่สุดท้ายถ้าให้เลือกทีมที่จะคว้าแชมป์เจ๊ดำมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าทั้งการแก้เกมตัวสำรองอะไรต่างๆดูพร้อมกับเชลซีนะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีแชมป์เลือกเป็นลิเวอร์พูลกันแล้วกันนะจ๊ะไม่ต้องยิ้มนะเดอะคอปอันนี้พูดไปตามความเป็นจริงเลยความน่าจะเป็นเลยนะ <laughs> และนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวในวันนี้นะนัดชิง FA ครับของอังกฤษนะ 4 ทุ่ม 45 นาทีรอติดตามถ่ายทอดสดทาง beIN Sport นั่นเองนะจ๊ะก็รอชมกันแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube TikTok IG Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งกด follow กันตามสะดวกนี่หอยหลอดนะเอาเหมือนเดิมดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะทั้งกายและใจเลยแข็งแรงสู้ไปด้วยกันนะคนไทยทั้งหลายนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์กับเจ๊ดำพรีวิวก่อนเกมแบบนี้นะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะส่วนวันนี้ ไปเว้ย